Randy Orton ลอบอัด JohnCena ท้าชิงแชมป์โลก Seth ร่วมมือ Bron อัด CMPunk และ Roman Reigns ยับเยิน และนี่คือทีมใหม่ของ PaulHeyman สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวจากศึก Raw ครับช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเป็นศึก Raw หลัง WrestleMania นะครับมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นครับทั้งเรื่องราวที่ Randy Orton ครับมาลอบอัด John Cena โอ้โหมาประกาศมาโม้อะไรไม่รู้ใช่ไหมออตันบอกไม่สนใจ อาร์ เค โอ แม่งเลยนะหรือว่าเรื่องราวที่ทางฝั่งของ Seth Rollins ครับกับ PaulHeyman มีสมาชิกลูกทีมใหม่แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะเพื่อนๆหลังที่ฟังไปแล้วครับรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ แต่วันนี้ครับโอ้โหขอเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะดูจะเป็นอะไรที่เรียกว่าอ่ามีสาระน้อยที่สุดก็ <laughs> จะบอกงั้นก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยในศึก Raw สัปดาห์นี้เนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วย อ่า angle อ่าเนื้อเรื่องต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของเจอูโซอันเนี้ยอ่ามันก็ว่าง่ายมันก็คือการออกมาเพื่อเฉลิมฉลองนะกับการคว้าเข็มขัดแชมป์โลก World Heavyweight จากกุนเตอร์ นะครับที่ชนะมาได้ในศึก WrestleMania ที่ผ่านมาซึ่งฝั่งของเจอูโซอ่ะถามว่าออกมาวันนี้มาทำอะไรก็พอบอกว่าเอ้ย happy มาก นะแล้วก็เขาจะมาเป็นแบบว่าจะมาโชว์ตัวทุกสัปดาห์จะมาทุกอาทิตย์เลยจะทำงานหนักเหมือนที่เคยเป็น และถ้าใครดีใจที่เจอูโซเป็นแชมป์โลกขอเสียงยีดหน่อยเออนะแต่พูดจบเสร็จปั๊บก็มีเซมิเซนเปิดตัวออกมาเซมิเซนเนี่ยเหมือนที่เราเห็นกันว่าหายไปจากหน้าจอนะตั้งแต่ในช่วง Elimination Chamber ที่สู้กับเควินโอเวนส์นะแหมน่าเสียดายปีนี้เซมิเซนเนี่ยไม่ได้ขึ้นปล้ำ WrestleMania ด้วยซ้ำ นะครับอืมอ่ะเซนก็ออกมาถามว่ามาทำอะไรบางคนบอกเฮ้ยจะมาหักหลังอะไรหรือเปล่าไม่นะเซมิเซนออกมาแสดงความยินดีแล้วก็บอกว่า เจอูโซเนี่ยคู่ควรกับการเป็นแชมป์โลกอะไรประมาณนี้มาช่วยกันอวยอะพุ่งตรงนะ segment นี้ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรนอกจากว่าอ่าเจอูโซเปิดตัวมายีดยีดในสนามนานมากเหมือนเดิมนะใครชอบก็ชอบเออใครไม่ชอบก็ก็คงจะไม่ชอบอยู่อย่างนั้นแหละ นะฮะ แล้วก็มาเฮมาอะไรกันคนที่ออกมาก็จะมีเซมิเซนออกมาแล้วก็มีจิมมี่อ่ะ ต่างคนต่างก็แสดงความยินดีแล้วก็จบตรงนี้ไป อ่ะมีอะไรไหมล่ะก็ไม่มี <laughs> นะแต่เดี๋ยวอ่ะของดีอ่ะมีแน่นอนนะ JohnCena นู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมให้ segment ถัดไปเลยแต่ก่อนจะไปกันต่อฝากกันด้วยสำหรับกลุ่มนะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะสนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันมีเรื่องราวมากมายภายในนั้นครับมีเรื่องราวย้อนหลังนะเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆของวงการมวยปล้ำมีหน้าฉากหลังฉากหรือมีวิเคราะห์เจาะลึกเรื่องราวต่างๆนะที่คุณก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมมีให้มากมายในนั้นนะเขียนไปหลายร้อยเรื่องแล้วนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ครับ inbox ในเพจได้เลยนะจ๊ะ อ่ะมาคุยกันเรื่องราวของ JohnCena นะครับ JohnCena วันนี้เนี่ยออกมาเปิดตัวก็โหพลุฉลองยิ่งใหญ่กับการเป็นแชมป์โลกสมัยที่สิบเจ็ด นะครับมาถึงก็เรียกให้ผู้ประกาศเนี่ยออกมาประกาศชื่อใหม่อีกรอบนึง เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นการไม่ให้ความเคารพมาแค่ประกาศว่าเฮ้ยแชมป์โลกสมัยสิบเจ็ดแล้ววะไม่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 ต้องประกาศว่าขอต้อนรับ Greatest of all time สุดยอดนักมวยปล้ำตลอดกาล ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน แชมป์โลกสิบเจ็ดสมัย The Last Real Champion แชมป์อ่าแชมป์โลกตัวจริงคนสุดท้าย JohnCena โหเป็นไงประกาศยศซะยิ่งใหญ่ นะก่อนที่ซีน่าก็จะพูดถึงเรื่องราวต่างๆเขาบอกว่า ผู้ชนะ คือคนที่เขียนประวัติศาสตร์มาเสมอ และพวกแกทุกคนในตอนนี้ไม่คู่ควร พวกแกคิดว่าในวันศุกร์แกจะมาบูลลี่ฉันและจากนั้นขึ้นเวทีมาพร้อมกับแชมป์วันนี้แล้วจะมาทำเป็นเฮเป็นเชียร์งั้นเหรอ เออแล้วจะต้องให้อภัยไหม ฮะนั่นเนี่ยไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบคนปกติเขาทำกัน พวกแกจะทำแบบนั้นกับครอบครัวของตัวเองไหม นะ แกเนี่ยอาจจะเดินมาพร้อมกับอารมณ์ดีๆแต่ฉันจะบอกให้พวกแกเนี่ยไปลงนรกซะ เออความจริงแล้วเนี่ย พวกแกเนี่ยต้องขอโทษฉัน ส่งเสียงมานะ ใช่ไหมล่ะโชว์นี้เป็นโชว์ที่พวกแกเนี่ยชอบที่จะยึดไปชอบ hijack ศึก Raw ใช่ไหม มาส่งเสียงมา ในสนามก็ส่งเสียงว่า we aren't sorry ก็คือกูไม่ขอโทษมึงหรอกเออนะ ซีน่าก็พูดตอบว่าเออ พวกแกนั่นแหละที่มันน่าสงสารเหลือเกิน นะพวกแกนั่นแหละที่มัน sorry นะ คือมันตอบไปตอบมานะเออซีน่าบอกว่าทางที่ดีที่สุด เอาจริงในตอนนี้เนี่ยพวกแกเนี่ยมันไร้ความหมายไร้ค่ากับฉันเหลือเกินอ่าในสนามก็ตะโกนและ asshole อ่าใช่ไหมเออก็ด่านะเออ ซีน่าก็บอกว่าพวกแกมันพวกโง่ นะ ยี่สิบห้าปีที่พวกแกด่าฉันมันหนักกว่านี้เยอะ นะอะไรล่ะที่พวกแกคิดว่ามาด่าแรงๆกับฉันและฉันจะรู้สึก มันไร้ค่านะเสียงของพวกแกเนี่ยมันไร้ค่าสำหรับฉัน ทางเดียว ที่มีความหมายสิ่งเดียวที่มีความหมายในตอนนี้คือเลขสามสิบหก สามสิบหกวันสามสิบหกครั้ง ที่ผ่านมานะ ก่อนที่ฉันจะเดินจากไปจากที่นี่ อ่ะเรามานับเขาดาวกันซึ่งเขาก็นับย้อนไปนะตั้งแต่รอ Netflix นู่นนี่นั่นไปทัวร์ยุโรปสรุปตอนนี้จากสามสิบหกในปีสองพันยี่สิบห้า ตอนนี้เหลืออีกเพียงยี่สิบเจ็ดครั้งที่ JohnCena จะปรากฏตัวในปีนี้ก่อนจะ retire ในช่วงสิ้นปีเดือนธันวาคมนี้ นะครับ อ่าซีน่าบอกว่ามาย้อนดูหน่อยอ่าตอนเนี้ยมันเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดครั้งนับจากนี้ ไม่ใช่แมตช์การปล้ำแต่เป็นแค่การปรากฏตัวของฉัน ใช่ เอ่อพวกแกบอกว่าฉันปล้ำมวยปล้ำไม่เป็นใช่ไหม ฉันปล้ำไม่เก่งใช่ไหม ใช่ฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นปล้ำ ฉันแค่ออกมาพูดทำสิ่งนี้ และเมื่อนั่นถึงเลขศูนย์เมื่อไหร่ ไทม์ไลน์มวยปล้ำทุกอย่างจะสิ้นสุดลง ฉันไม่ได้โง่เหมือนพวกแก ฉันรู้ว่ามันจะมีรอตอนต่อๆไปอาจจะมีเข็มขัดเส้นใหม่เกิดขึ้นแต่เข็มขัดแชมป์โลกที่ฉันถืออยู่เส้นนี้ มันคือแชมป์โลกที่บรูโน่ซามาติโน่เคยถือ มันคือแชมป์โลกที่โรมันเรนเคยถืออย่างยาวนานมันคือแชมป์ที่ CMPunk เคยเอาไปจากฉันมันคือแชมป์ที่ Triple H Shawn Michaels Stone Cold ต่างก็เคยเป็นมาทั้งหมด ฉันคือแชมป์โลกตัวจริงคนสุดท้ายของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี และการเอานี่ไปมันคืออะไรที่ยาก นะ ฉันจะทำให้พวกแกเนี่ยเป็นเหมือนกับหุ่นเชิดอย่างที่เคยเป็น โอกาสที่ดีที่สุดที่แกจะทำได้ มันคือ CodyRhodes และมันผ่านมาแล้ว แต่บอกให้ นะพวกมึงเนี่ย พวกแกเนี่ยในสนามเนี่ยมันเป็นไอ้พวกคนเลวที่มันไร้หัวใจ เพราะพวกแกเนี่ยโห่ไอ้โคดี้ในวันศุกร์ และอยู่ดีๆก็มาเชียร์มันในวันเดียวกันแล้วก็กลับมาโห่อีกทีในวันอาทิตย์ ฉันแค่พูดชื่อมันพวกแกก็โห่กันแล้ว ทั้งที่นี่คือคนที่แบกค่ายมวยปล้ำค่ายนี้ หรือยังไงหรือพอไอ้โคดี้นะมัน finish the story แล้วพวกแกก็มาพารังเกียจมันงั้นเหรอโอ้โหตรรกะพวกแกเนี่ยมันเพี้ยนไปหมดแล้ว อืมนะซึ่งอันนี้ก็ก็ก็จริง <laughs> เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฝ่ายอาธรรมมักจะหยิบเรื่องจริงมาพูดเออผมก็งงอยู่ไอ้โคดี้มันโดนโหได้ไงวะเออแต่มันก็โดนโหนะช่วงสุดสัปดาห์ที่ลาสเวกัสที่ผ่านมา อ่ะซีน่าพูดต่อบอกว่า นั่นแหละสาเหตุที่ว่าทำไมโคดี้ถึงโดน outclass out wrestle นะ ถึงเวลา ที่จะต้องมองในกระจกแล้ว ไม่มีใคร ที่มีความ โหดเหี้ยมอ่า ruthless aggression เนี่ย นะแบบเดียวกับที่ JohnCena เป็น ฉันไม่เหมือนกับพวกแก ฉันยังมีหัวใจ ฉันจะทำสิ่งดีๆให้พวกแกเห็นในตอนนี้ และพวกแก จะได้จดจำโมเมนต์ตรงนี้ หยิบมือถือขึ้นมานะ แล้วก็ถ่ายรูปนี้เอาไว้เพราะว่า the last real champ แชมป์โลกที่แท้จริงคนสุดท้าย ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ระหว่างที่ John Cena กำลังชูเข็มขัดเอ้ยมาถ่ายรูปกูสิกูแชมป์โลกคนสุดท้ายนะ ข้างหลังก็มี คู่อริตลอดกาลโผล่มาคนเฮกันทั้งสนาม นะ Randy Orton นะครับ โผล่มาแล้วก็ทำลายอันแน่นอนจัดการจับใส่ อาร์ เค โอ โอ้โหทำให้ตายนะ อาร์ เค โอ out of nowhere ใช่ไหมเออมาแบบไม่มีใครรู้นะแล้วก็จัดการหยิบเข็มขัดแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ขึ้นมาชูเอาไว้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการประกาศ ท้าชิงแชมป์แหละว่าง่ายๆนะซึ่งแน่นอนว่าในศึกถัดไปนะศึกใหญ่ถัดไปหลังจาก WrestleMania จะเป็นศึกใหญ่ที่ชื่อว่า Backlash อ่าคุ้นเคยกันดีนะ Backlash เนี่ยจะจัดกันที่ เซนต์หลุยส์ มิสซูรีก็คือบ้านของ Randy Orton และเขาขอมุ่งหน้าไล่ล่าแชมป์โลกจากอารีเก่าอย่าง John Cena รอติดตามได้เลยครับ อ่ะต่อมาครับเรื่องราวอื่นๆกันบ้างก็จะมีแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมหญิงที่ก็อ้าวงงเลย เอาแล้วเอาอีกงงแล้วงงอีกถามว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ครับแชมป์แท็กทีมหญิงที่เพิ่งได้มาใน WrestleMania วันก่อนเนี่ย เบกกี้ลินช์และก็ไลล่าวาลคิเรียเนี่ยพ่ายแพ้ครับแพ้กับลิฟมอร์แกนแล้วก็ลาเคล เป็นจังหวะที่ไลล่าเนี่ยอัดผิดไปโดนเบกกี้แล้วก็เจอ Oblivion ของลิฟมอร์แกนกดนับสามก็เลยเสียแชมป์เลยทันที ทีนี้หลังจบแมตช์เนี่ยเบกกี้ลินช์ก็เล่นงานไลล่าวาคิเลียยับเยินเลยครับอืมซึ่งก็พุ่งตรงก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรพิเศษไปมากกว่าแค่เสียแชมป์นะซึ่งผมก็ อะไรวะ <laughs> ก็งงๆดีเออเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครจำได้ที่ผมเคยพูดเลยว่าเนี่ยการที่เบกกี้มาเป็นตัวเซอร์ไพรส์ที่มาเจอกับลิฟอะไรเงี้ยอ่ามันมีเหตุประมาณนึงนะพยายามที่ช่วย save สุดๆแล้ว พยายามอธิบายให้สุดๆแล้วถึงความสมเหตุสมผล เพราะลิฟกับเบกกี้เนี่ยเรียกว่าบาดหมางกันเนี่ยปีที่แล้วลิฟชนะเบกกี้เบกกี้หายไปจากหน้าจอเนี่ยเกือบหนึ่งปีเต็มเนี่ยลิฟมันก็โม้ว่าเฮ้ยเธอเนี่ยเป็นคน retire เบกกี้ลินนะ อะไรประมาณนี้สรุป เรื่องเนี้ยถูกย้ำแค่หนึ่งวันและวันถัดมาเสียแชมป์ปั๊บแม่งลืมในเรื่องนี้ทันทีทั้งที่ปูตั้งแต่ปีที่แล้วเออ นั่นแหละตามนั้นแหละครับ ก็ก็ตลกดีอ่ะเออเพราะว่าเดี๋ยวพยายามชูเชิดชูเหลือเกินกับคำว่าเฮ้ยมันมี storyline นะอะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายก็มาขายอะไรที่มันแบบ cheap cheap เงี้ยแบบเอ้ยอยู่ดีๆก็หักหลังอยู่ดีๆก็ turn ใช่ไหมอ่ะพลิกจาก ธรรมะเป็นอาธรรมพลิกจากธรรมอาธรรมเป็นธรรมะสับไปสับมา อะไรเงี้ยเออประมาณนี้ นะต่อมาแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นการ return กลับมา ซึ่งเอาจริงก็เป็นข่าวมาพักหนึ่งแล้วแหละนะกับทางฝั่งของรูเซฟหรือว่าอดีตมิโรนะที่ไป ฟูมฟักร่างกายที่ เอ อี ดับเบิลยู มาพักใหญ่ๆนะนี่เป็นการกลับมาจริงเนี่ยเป็น Alpha Academy กำลังจะสู้กับ New Day แชมป์แท็กทีมคู่ใหม่ แต่ว่ากลายเป็นว่า Rusev โผล่มา แล้วก็เล่นงาน Alpha Academy ทั้ง Otis แล้วก็ Akira Tozawa ซึ่ง Otis โดน Accolade นะทำให้ตายนี่ตามนี้นะครับ ก็ว่าไปรอติดตามแล้วกันสำหรับทางด้านของ Rusev ว่าการกลับมาครั้งนี้จะเป็นอย่างไร แต่ดูแล้ว Presentation ก็เหมือนกับตอนที่เป็นมิโรนะ ที่อยู่ เอ อี ดับเบิลยู เพราะตอนนี้มันเป็นร่างนี้แล้ว ก็เป็น Rusev ที่อัปเกรดขึ้นนะประมาณนี้ ต่อมาเนี่ยจริงก็เป็น segment ที่ IyoSky เนี่ยมาประกาศชัยชนะของเธอนะ กับการเป็นแชมป์โลกหญิงคนใหม่ก่อนที่สเตฟานีวาเคนะแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที หญิงเอามาท้าทาย แล้วก็เจอเฉยเลยนะ แต่เจอกันแบบ respect กันนะเออเป็นฝั่งธรรมะสู้กัน แล้วก็สู้กันไปกันมาอยู่ดีๆร็อกแซนเปเรสโผล่มาลอบเล่นงาน IyoSky อีกฝั่งหนึ่งสเตฟานีวาเคนะ ก็โดนทางด้านของจูเลียเล่นงานนะเห็นว่าร็อกแซนเปเรสเนี่ยเตรียมจะต้องปล้ำกับสเตฟานีวาเคอ่ะใน เอ็น เอ็กซ์ ที ก็คือเราอ่ะก็คือศึกในวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งอ่ะไอเกิดความวุ่นวายก็เป็นอ่ะจูเลียอัดอีโอใช่ไหมแล้วก็ล็อกแซนอัดสเตฟานีวาเคนะแล้วก็จากนั้นก็จะมี RheaRipley โผล่มาช่วย แล้วก็เป็นริปลีย์นี่แหละที่เป็นคนที่มอบเข็มขัดให้กับทางด้านของ IyoSky ก็รอติดตามกันต่อสำหรับคู่นี้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับนะต่อมาอันนี้โอ้โหรับไม่ได้ <laughs> ขี้แพ้ชวนตีจริงๆนะกุนเตอร์นะโอ้โหเป็นได้หนักขนาดนี้จริงนะพ่อกุนเชียงของเราถามว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้เนี่ยหลังจากพ่ายแพ้เจอูโซเสียแชมป์โลกไป ไปลงกับใคร ไปลงกับนักพากย์กูจะบ้า ไปด่าไมเคิลโคขี้แพ้ชวนตีสุดๆ คือผมไม่รู้จะต้องเขียนบทให้กุนเตอร์เนี่ยมันดูขี้กากขนาดไหนนะ คือแค่ตบพื้นยอมแพ้เจอูโซนี่ก็กากนะนี่มึงไปพานกับนักพากย์ไปพานกับนักพากย์อะไรวะ เออ ซึ่งแน่นอนว่าจะไปตีกับไมเคิลโคสรุปเกิดอะไรขึ้นแพทแมคกาฟีมันมาช่วย สุดท้ายก็กลายเป็นว่าแพทแมคกาฟีเนี่ยก็โดนล็อกคอไปจบ ซึ่งก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้สู้กันในอนาคตนะ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงอยู่ดีกุนเตอร์แม่งต้องไปตีกับแพทแมคกาฟี เออ นะ ต่อมาคู่ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลโดมินิกมิสเตริโอสามารถที่จะเอาชนะเพนต้าได้จากการช่วยเหลือของ เจ ดี แมคโดนาที่ comeback กลับมาหลังจากบาดเจ็บไปนะช่วยผลักเพนต้าตกเชือกแล้วก็โดมินิกใส่ หกหนึ่งเก้า แล้วก็ frog splash แต่แน่นอนว่าเรื่องราวความบาดหมาง ความอิจฉาของพี่ฟินยังมีไม่รู้จบ เพราะยิงระหว่างแมตช์วันนี้พี่ฟินเหมือนแบบแอบไปเรียกว่ามีแอบไปสะกิดสะกิดโดมินิกหน่อยๆ เหมือนอยากให้โดมินิกแพ้เพราะว่าจริงถ้าจำกันได้ในเรสโซเมเนียพี่ฟินโดนโดมินิกจับกดนะ แล้วก็โดมินิกได้แชมป์อินเตอร์มาใช่ไหมเออ ก็น่าจะยังคงเล่าเรื่องนี้ต่อไป ก็รอติดตามแล้วกันว่าจะแตกจะหักกันอะไรยังไงเมื่อไหร่ นะสำหรับฝั่งของ Judgment Day แต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังเรียกว่าอยู่กันดีเออยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะโดมินิกได้แชมป์อินเตอร์นะเฮกันหมดเออ ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ปิดศึก Raw หลัง WrestleMania ไปด้วยเรื่องราวนี้ นะครับ Seth freaking Rollins นะครับมาพร้อมกับ Paul Heyman นะเจฟพอลีนะเจฟพอลีของเรา สุดท้ายแล้วเนี่ยเจฟพอลีก็ไปเลือกคนที่ร้ายที่สุด <laughs> อย่าง Seth Rollins นะเซธเนี่ยประกาศว่า ฉันคือ visionary ฉันคือคนที่เอา wise man นะ ผู้ชาญฉลาดมาจากโรมันเรน ฉันคือคนที่ขโมยเพื่อนแท้เพื่อนรักของ ซี เอ็ม Punk ฉันคือผู้ชนะของคู่เอก WrestleMania และฉันคือเซเอ๊ะยังพูดไม่จบ ซี เอ็ม Punk เปิดตัวมา ซี เอ็ม Punk มาด้วยความแค้นนะครับเล่นงานฝั่ง Seth Rollins ยับเยิน แต่ทีนี้ ซี เอ็ม Punk ก็แค้น Paul Heyman ด้วย เลยเกิดอะไรขึ้น ฝั่ง ซี เอ็ม Punk ก็เลยจะไปอัด Paul Heyman Seth ที่อยู่ข้างหลังก็ได้โอกาสเล่นงาน ซี เอ็ม Punk ด้วยท่า Curb Stomp เหยียบหัวไปเรียบร้อย นะ ทีนี้ก็กลายเป็นภาพนี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าศึก Raw ตอนนี้จะจบลงแล้ว นะทั้งฝั่งของ Paul Heyman เนี่ย นะประกาศว่า เราจะปิดสุดสัปดาห์ WrestleMania ด้วยข่าวที่จะยืดยาวไปถึง WrestleMania สี่สิบสอง ในปีหน้า เพราะว่าในตอนนี้ มันจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเบอร์หนึ่งเป็น top star ของวงการมวยปล้ำ Seth freaking Rollins นะซึ่งข้างล่างก็ขึ้นแบบเรียกว่าเครดงเครดิตเนี่ยเตรียมปิดเตรียมจบรายการศึก Raw วันนี้แล้วแหละคือภาพคือแบบ มันเป็นต้องต้องอธิบายฟังก่อนว่าตรงนี้มันเป็นแบบมุกมุกของ Triple H ตั้งแต่สมัย เอ็น เอ็กซ์ ที อ่ะมัน เพราะเวลาจบรายการมันจะมีขึ้นแบบ แถบข้างล่างว่าเฮ้ยมันจะจบรายการแล้วนะขอขอบคุณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรืออย่างยุคนี้ก็จะเขียนว่าอะไรโปรดิวเซอร์เฉือไลนู่นนี่นั่น คืออันนี้ขึ้นแล้วขึ้นมาข้างล่าง เอาทำมาหลอกทำมาหลอกหรือว่าจะจบด้วยภาพนี้ให้เซตอัด ซี เอ็ม Punk แล้วจบแล้ว แล้วก็อ่าเฮแมนประกาศถึงความยิ่งใหญ่หาเหวอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้ยังไม่จบครับเพราะว่ายังมีโรมันเรนส์อ่าโผล่มาตามคำขอของแฟนๆนะแล้วโรมันก็เลยจัดการพุ่ง spear อัด Seth Rollins อย่างรวดเร็ว นะครับทีนี้พอเฮแมนก็อึ้งเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมเซตมันตายง่ายอย่างนั้น นะจากนั้นโรมันเรนก็เลยจัดการ Superman Punch นะกระโดดชกใส่ทางด้านของพอเฮแมน เตรียมที่จะพุ่งใส่ท่า spear แต่จากนั้นทางฝั่งของ ไอ้โม่งโผล่มาพุ่ง spear อัดอย่างแรงอัดใส่โรมันเรน แล้วก็เปิดไอ้โม่งออกมาเป็น Bron Breakker โอ้โหสุดยอดดาวรุ่งตัวโหดตัวแรงเพิ่งเสียแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลไปตอนวันนี้ มาแล้วก็ up ระดับยกระดับเนี่ยเพิ่มเลเวลทันทีมาอยู่กับพวกพอลเฮแมนกับ Seth Rollins นะนะ เออ ซึ่งเซธก็ดูจะเป็นหัวหน้าอะไรแหละว่าง่ายๆเซธก็เลยสั่งให้ทางด้านของ Bron Breakker พุ่ง spear ใส่โรมันอัดกับที่กั้นคนดูพังไปเอออัดหนักมากวันนี้ นะก่อนที่จะสั่งให้ทางด้านของ Bron Breakker เนี่ยลากคอไอโรมันขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวป่าเซธเนี่ยจะทำการ โชว์ให้ดูเออว่าความยิ่งใหญ่แท้จริงเป็นอย่างไร Seth Rollins จัดการ stomp เหยียบหัวทางด้านของ CM Punk ไปหนึ่งที อีกฝั่งหนึ่งไอ้บรอนบล็อกอ่าล็อกล็อกคอโรมันอยู่แล้วก็เซธก็ stomp ใส่โรมันอีกทีหนึ่ง แล้วก็จบศึก Raw หลัง WrestleMania นะปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ไปด้วยภาพนี้ ก็เป็น Seth Rollins แล้วก็ Bron Breakker ที่เป็นทีมใหม่นะเป็นเรียกว่า มี อยู่ภายใต้การดูแลเออของ Paul Heyman เป็น Paul Heyman guy คนใหม่ นะสองคนนี้เนาะมาร่วมมือกันนะโดยที่ตอนนี้ก็ศัตรูชุดแรกก็จะเป็น CM Punk แล้วก็โรมันเรน ก็รอติดตามเรื่องราวในเรื่องของทีมนี้กันต่อว่าจะออกมาเป็นอย่างไรหรือว่าเรื่องราวจะสนุกมากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันได้นะครับซึ่งผมว่าก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับชุดนี้เพราะจริงๆเนี่ยหลายคนก็คาดหวังหรือหรือว่าอยากให้ Bron Breakker เนี่ยมาอยู่ในมือของ Paul Heyman แหละมาช่วยปั้นหน่อยเพราะใครก็รู้แหละ Bron Breakker คือสมัยก่อนมันมันเป็นเด็กปั้นแบบแบบเวอร์อ่ะเออโดนดันแบบเวอร์อ่ะแต่พอวันหนึ่งมันพิสูจน์ตัวเองได้เอ้ยเก่งจริงเว้ยคนนี้พัฒนาตัวเองเก่งขึ้นเก่งขึ้นจนเก่งสุดๆเนี่ย จนจนผมว่าหลายๆคนก็ชื่นชมอะไรเงี้ยก่อนอันเนี้ย มันถึงเวลาที่ต้องยกระดับจากเดิมเป็นตัวระดับ mid-card ถือแชมป์อินเตอร์ตอนนี้ก็ขึ้นมามาอยู่ทาบรัศมีของเซตแต่แน่นอนเซตเซตที่เป็น star ใหญ่ก็คงจะนำทีมนี้ไปก่อน คือหลายคนพูดถึงทีมไม่นี่ใช่ไหม Evolution อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็ตามนั้น นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าหรือจะมีใครมาร่วมทีมเพิ่มไหม อันนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีอ่า ประกาศชื่อทีมหรืออะไรแบบเป็นทางการหรือบางทีอาจจะไม่ได้มีประกาศชื่อทีมก็ได้นะอาจจะเป็นแค่แบบพอเฮแมนกายคนใหม่อันนี้ผมว่ามันก็เพียงพอที่จะเล่าเรื่องราวตรงนี้ได้นะครับตามนี้นะก็ฝากกันด้วยครับอีกทีนึงนะสำหรับกลุ่มนะเรื่องมวยปล้ำ Supporter ใครอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถที่จะสนับสนุนกันได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนได้อ่านเรื่องมวยปล้ำสองเรื่องต่อวันนะใครสนใจก็ไปติดตามกันได้ทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรกับศึก Raw ตอนนี้อยากดูไหม John Cena กับ Randy Orton ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าเรื่องราวที่ Seth Bron Breakker แล้วก็ Heyman มาอยู่ฝั่งเดียวกันชื่นชอบหรือเปล่าคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory คลิปนี้โดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ